ราคาหกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทผ่อนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทเครดิตดีฟรีดาวน์จะไปอ่ามาดูรถคันใหม่กันครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะราคารถ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทมาดูตากล้อง นี่ฮะจัดตรงรถเตี้ยใส่แม็ก โคตรสวยเลยนะครับอ่า เอส เอส อาร์ นะครับสีเทากันนะจัดตรงรถเตี้ยมาเลยนะ นี่ครับแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์นะครับเป็นรถเป็นสีเทานะฮะดูมาดูรอบคัน จัดตรงรถเตี้ยสวยงามเลย นี่ฮะสองนิ้ว เหลือๆเลยนะครับนี่เหลืออยู่นิดนึงนะฮะครูสวยงามนะดูท้ายกันอ่าคันนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็น แอล ดี เอ นะฮะ จัดตรงรถเตี้ยมาเลยมาดูภายในกันตากล้อง ภายในเป็นอ่า Defi นะครับมีครบเลยแล้วก็วัด boost นะฮะแล้วก็พวงมาลัย multifunction คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะนี่ฮะราคา ปี สองพันยี่สิบสอง นะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่หมื่นหนึ่งพันกว่าบาทนะครับผม <coughs> นี่ฮะ รถเน้นใช้งานนะครับเดิมๆเลยนะฮะห้องเครื่องสวยงามมากครับดูทุกอย่างครบหมดนะครับ อ่า เสียงเพราะมากเลยนะครับ ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเครดิตดีฟรีดาวน์จะไป